สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังปูเป้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาตรวจฉี่น้องนะคะ ตรวจครรภ์ให้กับปูเป้นะคะ มารอชมนะคะ
นี่เป็นคุนะครับ ที่ใส่ ฉี่ช้างนะครับ เพิ่ง เยี่ยวออกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ได้ รองใส่กระมังนะครับ เราจะมา ตรวจลองตรวจนะครับ ลองตรวจดูว่า เป้จะมี ท้องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรา มาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้แม่ควาน กำลังไปเอา เอาที่ตรวจมานะครับ ก็ ก็ลองทำดูนะครับ เผื่ออาจจะตรวจได้เหมือนคน ก็ลอง ซื้อมาตรวจดูนะครับ กำลังขี่เสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับผม นี่ครับ เนี่ยตรวจมาแล้วครับ
ทำให้เห็น จะปิด
อ่าปูเป้ เดี๋ยว
เหลืองคือเหลืองแห้งเลย
เรามาตรวจกันนะครับ <laughs> วันนี้อากาศดีครับ ลม พัดเย็นสบายนะครับ
มานะคะ หาทำนะคะพ่อควานหาทำ หลังจากที่ผสมพันธุ์กับพายทองคูณกี่เดือนแล้ว
มันเดือนสองเดือนครับ เดี๋ยวเรา
หลายเดือนแล้วนี่
ตักขี่มาแล้วนะครับ
หลายเดือนแล้วตั้งแต่
เดี๋ยวเราจะมาลองตรวจดู
มกรากุมภาพันธ์
หลายเดือนแล้วครับ
รอนะคะหลายเดือนแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งล่าสุดเพิ่งเพิ่งผสมพันธุ์ไป
โอ้ย
ปูเป้มารอลุ้นเหมือนกันนะคะ
ปะมืออืมอืมอืม
รอลุ้นกับคุณพ่อ เออ นั่นละ
จุ่มลงเลยบ่ หลอกหลอกบ่
จุ่มเลยจุ่มเลยเอาใส่เบิ้งเอามาเบิ้งก่อน
อะไรนี่จุ่ม
เออ เอาลายนี่แหละจุ่ม เอา จุ่มแล้วก็ค้างไว้ประมาณ หนึ่งนาทีไหม จุ่มค้างไว้ นั่นแหละ กะว่ามันเล่นขึ้น นั่นแหละวิ่งขึ้น วิ่งขึ้นเหมือนตรวจโควิด
ตรวจโควิด ปะนี่
ปูเป้ก็มาลุ้นด้วยกันนะคะ
เอามันคือเป็นขีดเงาๆอะ
กำลังดูด หรือเปล่า ฉี่
แบบใดนี่แบบใดนี่
ฉี่คนกับฉี่สัตว์ โอ้โหมันจะขึ้นไหม จะขึ้นไหมนี่ เดี๋ยวต้องรอดูนะคะแม่แม่ ขึ้น ได้หรือยังคะควานหนู หันหันหันมาทางนี้ น่าจะได้แล้วแหละ วางผลลงเลย วางสินี่
เรา อ้าว
เทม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  อ้าว ไม่เห็นเลย ผลออกมาแล้วนะคะแม่แม่ก็ตรวจได้อยู่นะคะ ผลเป็นเอาใส่ฝ่ามือ ขีดเดียวจ้าแม่แม่ <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นของคนนะคะ ไม่ใช่ของสัตว์นะคะ เป็นของคน แต่ขึ้นขีดเดียว แต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าเป็นตรวจได้ผลหรือเปล่านะคะ เราก็ลองซื้อมาตรวจดูเฉยๆนะคะ ปูเป้
เฮ้ย
มาดูผลเหรอปูเป้ มาดูผลตรวจเหรอ ชัดเลยนะคะแม่แม่ ขีดเดียวชัดเลย ชัดเจน ชัดเจนมากๆ อยากกินน้ำ สงสัยอยากกินน้ำคอนโน เอาไปกินน้ำหน่อย
ไปนอนนอนไป
นี่นะคะ คือผลตรวจของน้องนะคะ อย่าหาทำค่ะ <laughs> ลองทำนะคะ ลองทำดูเผื่อ เผื่อขึ้นสองขีดเหมือนคนนะคะแม่แม่ อันนี้เป็นของคนนะคะ แต่ว่าขึ้น เอ้ย มีกี่ขีด มันเบอร์ นี่นะคะ แต่ว่าขึ้นชัดเจนมาก อุ้ยมันเห็น ขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะคะ สงสัยเธอจะเป็นหมันหรือเปล่านะ ผสมพันธุ์หลายรอบแล้ว <laughs> ไม่รู้ติดหรือเปล่านะคะ รอชมต่อไปนะคะ ก็ฝากแม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องปูเป้ของเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ